เขาไปขายด้วย คือเขาบอกว่าเอาทุเรียนมาขายที่บ้านนอก กลับมาเขาก็เอาของมา <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาขายอยู่นี่ด้วยหรือเปล่า
ไม่อยู่บ้าน
จะเป็นคนบอก กี้ก็เห็นนั่ง จะไม่ค่อยออกมาหรอกจะอยู่บ้าน
ดีนะว่าอยู่ในบ้านไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ใช่ แต่ข้างล่างมันไม่ค่อยร้อนหรอกแต่ว่าข้างบนน่ะมันร้อน
ไม่ขึ้นบนแล้วนอนกลางคืนก็นอนข้างล่างแล้ว พากันตก บันไดบนไหนก็ไม่รู้
จึ๊
อยู่ไม่อยากจะ
อาจารย์ มองเห็นไกลยังเนี่ย จ๊ะ
ให้ยิ้มให้ตาด้วยนะ
จ๊ะเอ๋ ไปจ๊ะเอ๋
ไปนะ
แล้วยิ้มแล้ว
ไหนก็
ยิ้มแล้ว ค่อยๆกลับเอาพี่น้อง เอาส่วนหัวให้สุกก่อน ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดูตอนกินนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ